พรุ่งนี้ก็เข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่งนะพี่นะ
ใช่แล้วก็กลับไปกลับมา
ประบัติตัดชุดครับประบัติตัดชุดมาหลังเวทีด้วย
มนรักมาแล้ว
คุณอุ
หมนรักมาแล้ว ดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรคนสวย มากันทั้งสามที่สี่คนเล็ก เปรกสอนรามขอกราบงามด้วยความเต็มใจ
คุณอุสาศรีลุงนะครับและคุณกระแสพงปานิช หาให้คุณแม่สุยนะครับ นะครับรุ่งจรูนได้ชม
ขอ กราบที่ตักผู้เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ขอไหว้ คุณหญิงคุณนาคุณย่าคุณยาย หญิงชายขอไหว้ ทุกคน
ทูจ้าทุกคนเลย
สอนรามขอกราบคุณอุสา ศรีรุ้งท่านมีใจหมายมุ่งเป็นเจ้าภาพจัดหา อีกทั้งคุณกระแส พงพานิชท่านก็ มีจิตที่คิดเมตตาให้ท่านสุขสมอุราเป็นเศรษฐี เมืองไทย อีกทั้งแม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวัก
ครับ
ทั้งข้าวทั้งหวาน ทั้งข้าวกับ
ขอบคุณครับ
ได้รับประทาน
ขอบคุณนะครับ
ลิเกลูกหลานรักท่าน ไม่ลืม สอนรามขอกราบ คุณย่าสวย ให้ท่านสดใส อยู่เป็นร่มโพร่มใส ให้กับลูกหลานให้สุขภาพแข็งแรงอายุยังยืนนาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ท่านสุขสำราญร่ำรวย เจริญ ขอ อวยพรเออ เออ ขออวยพร เป็นกลอนแหล่หนุ่มสาวเท่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายชายหญิงหญิงนั่งโปรดฟังบรรยายให้ท่าน ทั้งหลายจงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวังดังตั้ง มโน ให้ท่านสุขโภ สโมสร ให้ท่านสุขใจเมื่อแบงให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา อีกทั้งอายุ จงอมตะขอ ให้วันนะ ท่านจงผ่องโสภา อีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคา อย่าได้มารบกวนขอให้ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ มีไรนาสวน รถบัสรถเบนซ์ มีเป็นขบวนทั้งหมด ทั้งมวลให้ท่าน จงมี
มีเยอะๆ โอ้ยพร
บ้านเล็กบ้านโต คอนโดเท่าเฮา เก็บดอกค่าเช่าเงินเข้าบัญชี ทำมาค้าขาย กำไรดีๆให้ท่านเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเลิกจนเลิกเจ็บมีเงินเก็บเป็นก้อนดังคำอวยพรศรรามร้องรำพัน ข้าวสารเม็ดน้อยให้กลายเป็นพลอยน้ำเด็ดขอให้เกลือทุกเม็ดกลายเป็นเพชรแปรพันท่านจะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมใจท่าน ร่ำรวยพันล้านเป็นเศรษฐี เมืองไทยให้ท่านเป็นเศรษฐี
หมื่นเลย
มั่งมีเงินทางมีบริวารพร้อมสะพรั่งมามอบ เป็นค่าให้บุญจงได้สนองให้เงินทอง ลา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  มา นั้น คิดสิ่งใด ให้สมใจ เจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นาน
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าของรางวัล
สาธุ ขอให้รวยยิ่ง
ขอบคุณครับ
มอบให้กับพระเอกศรรามแล้วก็
ขึ้นไปนะครับ
ดาวตลกน้องเต๋า ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่อง รักต้องเลือก มาแล้วครับ